ในคลิปนี้จะอธิบายถึงการป้อนสัญญาณดิจิตอลนะครับ แล้วก็จะได้ output เป็นสัญญาณอนาล็อกที่ VO ตรงจุดนี้ ถ้าเราป้อนสัญญาณดิจิตอลเป็น 0 0 1 0 นะครับ 0 ก็หมายถึงว่าเอาต่อลงกาว ถ้าเป็น 1 ก็คือต่อกับแรงดัน VI นะครับ สมมุติว่าอาจจะเป็น 10 โวลต์อย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นมันจะได้แรงดันที่ output นะวัดที่จุดตรงนี้เทียบกับ ground เนี่ยนะมันจะได้เท่ากับ VI ส่วน 8 นะเมื่อ B เท่ากับ 1 เนี่ยนะครับ ถ้าเราเขียนรูปนี้ใหม่นะเป็นวงจรสมมูลเนี่ยนะเมื่อ BCA นะครับ เมื่อ BCA ป้อนเป็น 0010 เนี่ยนะครับก็จะได้เป็นวงจรนี้นะฮะ จุดนี้ก็คือแรงดัน VO แล้วก็จุดนี้ก็คือจุด D ป้อนเป็น 0 ก็คือเอาต่อลงกาว จุด C ป้อนเป็น 0 ก็ต่อลงกาว จุด B ป้อนเป็น 1 นะเท่ากับ ต่อกับแรงดัน VI นะครับ แล้วจุดอื่นนะครับ จุด A ก็ป้อนเป็น 0 นะครับ เราพิจารณาวงจรนะครับ R2 กับ R1 เนี่ยมันขนานกันอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ลดค่าความต้านทานลงไปครึ่งหนึ่งนะก็จะได้ค่า R นะครับ เมื่อเอา R มา อนุกรมกับ R3 ตัวนี้มีค่าเท่ากับ R ก็จะได้เป็น 2R นะ แล้วเราก็เอา จุดตรงนี้ออกไปก่อนนะฮะเรามองถึงแรงดันที่จุดตรงนี้นะโดยใช้ทฤษฎีของ เทวินินนะครับ เราก็จะเขียนวงจรใหม่ได้เป็นวงจรนี้นะ คือเราเอา R5 ออกไปก่อนนะแล้วเราก็วัดแรงดันตรงจุดนี้นะเพื่อจะหาเป็นแรงดันเทวินินกับ R เทวินินนะครับ แรงดันเทวินินก็คือแรงดันตกคร่อม R2 ตัวนี้นะครับ ก็คือใช้หลักการของวงจรแบ่งแรงดันนะ voltage divider เราป้อนแรงดันมาเท่ากับ VI นะครับ เนื่องจาก R มันเท่ากันนะครับ เพราะนั้นแรงดันที่ตกคร่อมตรงนี้ก็เป็นครึ่งหนึ่งนะก็คือ VI ส่วน2นะครับ เพราะนั้นเราจะได้ VI ส่วน2มาเท่ากับ R เทวินินV เทวินินนะ แล้ว R เทวินินเนี่ยเราก็จับ นะตรงนี้ ลง ground นะครับ แล้วก็วัด ค่าความต้านทานณจุดตรงนี้นะเทียบกาว จุดตรงนี้เทียบกาวนะฮะ เราก็จะได้ค่า R เทวินินมาเท่ากับ R นะฮะ เพราะว่า 2 ตัวนี้ขนานกัน 2R ขนานกับ 2R ก็ได้เป็น R1 ก็ได้มาเป็น R เทวินินหลังจากนั้นเราก็มาต่อเข้ากันไปที่ตรงจุด R5 นี้นะครับ ก็จะได้วงจรนี้มานะ พอได้วงจรนี้มาเนี่ยไอตัว R R ตรง R7 ตรงนี้นะเราก็เอาออกไปก่อนนะเอาออกไปก่อน เราก็จะได้มาเป็นวงจรนี้นะครับ เราเอา R Thevenin แล้วก็แรงดันเทเวนินเข้ามาต่อนะจะเห็นว่า R ตรงนี้บวก R ตรงนี้ก็กลายเป็น 2R เราหาแรงดันตกคร่อมณจุดตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า 2R ตรงนี้ก็ 2R เหมือนกัน แล้วแรงดันที่เราป้อนไปเท่ากับ VI ส่วน 2 เพราะนั้นแรงดันที่ตกคร่อมตรงนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่ง ก็จะได้เป็น VI ส่วน 4 นะครับ เป็น 4 แล้วก็ เราหา R Thevenin เหมือนเดิมนะครับ ก็คือวัด จุดนี้กับจุดนี้แล้วก็เอาตรงนี้ลงกาวนะ เอาแรงจ่ายออกไปแล้วก็ ต่อลงกราว เพราะนั้นเนี่ยมันก็คือเอา R 2R นะ 2R ตรงนี้มาขนานกับ 2R ตรงนี้ก็เหลือ R หนึ่งนะก็เป็น ได้เป็น R Thevenin เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็น VI ส่วน 4 แล้วเรามาหา แรงดันตกคร่อมณจุดตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้ R บวก R ก็เป็น 2R นะฮะ 2R ก็ตรงกับ 2R ตรงนี้เท่ากัน เพราะนั้นแรงดันตรงจุดนี้มันก็ลดลงอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็กลายเป็น VI ส่วน 8 นะครับ นะ หรือเราจะเขียนใหม่เป็นวงจร voltage divider วงจรนี้นะครับ เราหาแรงดัน VO ก็เท่ากับ VI ส่วน 4 นะคูณด้วย ค่าความทานจุดนี้ หารด้วยค่าความทานจุดนี้บวกจุดนี้นะก็ได้เป็นสมการนี้มานะครับ แทนค่า R8 เข้าไปเท่ากับ 2R นะ 2R บวก 2R เป็น 4R นะครับ2ตัด 2 ก็จะได้เป็น VI ส่วน 8 นะอันนี้คือที่มาของ วงจรแปลงจากดิจิตอลเป็นอนาล็อกเมื่อเราป้อนสัญญาณอนาล็อกเป็น 0010 นะครับ